Please make way.
แสดงว่า
Thank you.
เห็นคนยางเลยมาถือของคนยาง
你好，请让一让，谢谢。
เป็นแฟนคลับอุ๋งอิ๋งมาสั่นอุ๋งอิ๋ง น้องรู้บอกเป็นแฟนคลับ
บ่ เอา
เว้าได้บ่ บ่เว้าเอิ้นชื่ออุ๋งอิ๋งได้บ่
อืม
เดี๋ยวนี้เนาะสมัยนี้เนาะ
เอาแบบคุ้มเลยบ่ต้องเปลี่ยนขวดหลายแล้ว เป็นผักเป็น
อุ้ย
ผักเป็นหลัก
อะไรอ่ะ
นี่ไงว่าเอ๋ยจะเอาไปเซอร์ไพรส์อยู่หน้าเวทีได้นี่
อุ้ย แม่ แม่หน่อย
มาม่า ตัวเหรอเมนมาม่าเด้
นั่นนั่นอยากได้แล้วกันเนี่ย
อันละ300เท่าไหร่นี่แหละ
ข้างในมันก็เป็นห่อย่อย
ว่าเสีย 399
เนี่ยพี่ว่ากินรสนี่แหละแต่พี่นนท์
ข้างในมันเป็นห่อย่อย
มันเป็น
บ่มา
ไม่ว่าข้างในมันเป็นคับย่อย
คับหน่อย แมนแมน
รสนี่แหละ
มันเป็นคับหน่อย
พี่นนท์เราบ่มา ในเบิ่งแน่
เด็ดไง ซบในหัวหัวปวด เอาหัวปวดซบไหม
ชื่อให้แน่ขอจากรูปเนี่ย
ไปแล้ว
มาม่าครับ
มามาขับ
มาม่า
มาม่า
เขากับแบกไว้สิละมืออื่น มืออื่นเขากับแบกไว้สิละมืออื่น
เอาบ่
โอ้โห โอ้ยสุดละ
โอ้ย รูปงามของขวัญปีใหม่แหม
เนี่ย
ใหญ่แห้ง
คืออยู่ได้ละแบบอลังการ
มาม่า
หน่อย หน่อย หนูโตแล้ว
เอาไปคนละกองเลย
เด็ก
เอาปะเด เอาอีกสันบอกเอาอีลีนี่บอก บ่ถึงมันสิล่ม จับไป
เอาลง
โอ้ย
มันลังเท่าไหร่สรุปมันลังเท่าไหร่
1,200
ฮะ
เดี๋ยวพอกันมากินหนาครับฝากวันที่30
ฝากได้ด้วยค่ะ
โดน
บัตรเป็นที่30ค่ะ ยังเหลืออยู่ด้วยค่ะเดี๋ยวผู้ใดที่อยากซื้อนะคะ
420 ข้างล่างนี่ 100
ได้อยากรุ่นรางวัลครับส่ง
สามารถ สั่งได้ตอนนี้นะคะบัตรแข็งยังมีขายอยู่นะคะลุ้นรางวัลน้ำกันค่ะ
แซ่บมุกนี่แซ่บแซ่บก็ไม่ค่อยอีก เอานี่แหละพอมาเดียวพากินในเซเว่นไหม
ทางไปรษณีย์สิกดรับปิดรับแล้วครับแต่ว่าส่งใครอยากลุ้นรางวัลกับไทย
ใช้สีเข้มหรอวาง
แล้วก็
เลขหางบัตร
เสื้อรัตนาพรแบรนด์
นอกจากมารับอยู่บ้าน
รัตนาพรแบรนด์ก็ยังมีอยู่ด้วยค่ะตอนนี้เพราะว่าเฮ็ดออกมาใหม่ขาย รุ่นใหม่พร้อม ตัวละ 400 บาทหน้างาน แต่ถ้าสั่งนะคะ รวมค่าส่ง 449 บาท
คือว่า450
450 รวมส่ง
อืม
รวมส่งเขามาส่งที่ใดพร้อมมันปะ
สี่ เอาไปสี่เท้า เอาไปสี่กล่อง
ส่งเกม
บักใหญ่
รวมส่งได้ส่งลิงไหม
449เลขงามบ่ แล้วพอกันในที่ไหน
ที่โอนพันให้เพื่อนบาทหนึงที่
อ๋อนี่คือกล้องไงเนี่ย
ตรงนั้นไง
เยอะแยะเลย
มีหลายรถ
เอาไปแล้วอันนี้ก็กล้องไง
เอาแล้วเอาอีกแล้ว
ไปเอาไหม
เนี่ยนี่แหละ
นู่นอยู่ข้างหน้านู่น
มาเดียวพาไปกินแซ่บ
เดี๋ยวปอกกะลีมาถ่ายรูป พระเอกถ่ายรูปปอกกันแล้ว
อย่าไปของน้ำก่อน
อันนี้คือเปิดเราบอกมันเป็นอะไรให้เบิ่งเนี่ยอันนี้ก็เปิดนี่เป็นว่าไหนอุ้ย นั่นแหละ
โอ้
ค่ะ
เรื่องเลยนะราคานี้เรื่องเลย
ไอ้ทางอะไรหนึ่งสองสาม
หนึ่งเบียร์แล้วออกที่ละ
ผักพี่ดอก
สวยมากค่ะ
ใครสวยป่าเป็นมา
อุ้งยิง
อุ้งยิงสวย
อุ้งยิงสวยอีเพียนผู้เหล่เลย
เพียนไทยทำไมเพียน
ซื้อระบอบัตรนะซื้อระบอ
อีเพียนผู้เหล่เลย
ใจมัน
ใจสวยบ่ บ่ได้ดอกอีเพียนคือบ่สกกล่องนะ
พี่เล่เลยอีเพียนพี่เหลน
อุ้ย อีเพียนบ่ขาวแล้วเสร็จละ
ปรับสีกล่องให้เราในเด้อ
เดี๋ยวก่อนบ่ได้
ใช้ละรถเข็นบอกว่าเอารถเข็นมา
บ่แลค่ะขาวอยู่ ขาวอยู่จ้าขาวอยู่
ขาวอยู่
ขาวอยู่
ขาวอยู่ ยังมิว
อาจารย์ มหาลัยว่างันก็ถามเด้อ
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตจับมือนะคะ อันนี้เพื่อนน้องถึงที่แมคโครศรีสะเกษนะคะ
เศร้า เดี๋ยวอันเมื่อเช้าเนี่ยอันสองสิงเรียนตัดหนานี่หักลบพันมันบอก
โอ้
แม่หมาตายอยู่ด้วย
<laughs> มันก็เล่นตัดหน้าตัดหลังอยู่ ก็สู่ชีวิตแห้ง
คนอยู่วันน้องวันที่ตา เอามันที่ลายเดี๋ยวใส่ได้เลย รถที่ ว่าจำปืน
ว่าอันนี้ส่วนลดเขาลดให้เลยใช่ไหม
ใช่ใช้บิน3,000มันลดแล้ว
เอ้า อ๋อลดแล้ว
มันลดในระบบเลย
อ๋อ
นี่ไม่ยาว
เลี่ยง
มีอะไรใกล้เคียงกันไหม
ไม่มีค่ะ มีแต่แบบนี้ แล้วก็กล่องใหญ่อย่างเดียว
มันเป็นอย่างบอก ว่าดำเนาะ หลายเนาะ
เราเท่าไหร่
ไป
เอา
พี่เอิร์ธ ไปแห้งๆเนี่ย
อืม
เร็ว
แม่อยู่ที่ไปทางนี้
ไป
ไป ไปอีกแล้ว
ไปอีก ไปเอิร์ธพี่เอิร์ธไปอีก อุ้ยคือไปแล้วไปไล่สด
ที่โบแมนมาม่าหรอกเนี่ย
เอามันได้อยู่บ่
แม่น
มามา
ใหญ่โพด
ทัศยะ
อันนี้เอาไปผูกก็ของใส่
สมโตสมต้อนบ่เนี่ย
ตัวส้มโต๊ะชาชาโชชาเคยโชอยู่
เอาพี่เอาพี่